ดแล้วข้ามคืนเห็นผลนะสองวันเหลืองชัดนะคะ คือตัว เอส โฟร์ แอล ค่ะกลูโฟซิเนตเกรดพรีเมียม L Form ค่ะ ตายไวฟื้นช้าตายเนียนนะ ตายนานกว่าทั่วไปและข้อดีคือ ปลอดภัยต่อราก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นสูตร L Form เนี่ยเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ L Form เนี่ยมีแค่ไม่กี่เจ้าในไทยนะ คือตัวยาที่เกรดพรีเมียมเนี่ยเขาจะทำลายสีเขียวเท่านั้นเลยพี่ ฉีดโดนตรงไหนก็ไม่ตรงนั้นค่ะ ไม่ส่งผลต่อรากเลยและจะไม่ส่งผลต่อการสะสมอาหารออกดอกออกผลออกฝักลงหัวเนาะไม่ผลค่ะ และเป็นไซส์ห้าลิตรโคตรคุ้มนะ น้ำสีฟ้าอย่างนี้เลยค่ะ เราฉีดไล่ร่องนี่หมดเลยพี่ มันอ้อยข้าวโพดร่องสวนนะพริกมะเขือแตงถั่วได้หมดไม่ขึ้นยอดแน่นอนค่ะ หรือพวกสวนปาล์มสวนผลไม้นะ ก็จัดได้ค่ะตามนี้เนาะรอบผลต้นก็ทำได้ค่ะ